โช้ค Profender ตัวท็อปสุด Tune Series และ Bypass สี่ต้น ไม่ใส่กันโคลงจะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ด้วยตัวโค้งนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บมาโน สวัสดีครับ ผมแม็ก BajaRacing นะครับ วันนี้อยู่กับรถ isuzu Dmax ตัวเตี้ยนะครับ อย่าไป อย่าไปดูนะครับ เพราะว่า Highlander นี่ลูกค้าเปลี่ยนใส่ชุด ชุด body ของตัวสูงมาหมดแล้วนะครับผมโดนหลอกมาแล้ว <laughs> ลูกค้าเป็นรถตัวเตี้ยแต่อยากได้โช้คตัวท็อปที่สุดของ Profender เลย ซึ่งโช้คท็อปสุดอย่างเช่น Profender Tune Series และด้านหลัง Bypass นะครับ มันจะมีเฉพาะในอ่า isuzu Dmax ตัวสูง มันไม่ทำตัวเตี้ยนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้ทำยังไง เราจัดการให้ครับผม มาดูนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ Profender Tune Series เราทำอะไรบ้าง หนึ่งเลย เราตัดหูโช้คเดิมออกนะครับ แล้วก็ สร้างหูโช้คใหม่นะครับ ขยับออกมา องศาโช้คจะเหมือนกับ Ranger Raptor เลยนะครับ จะค่อนข้างมีองศาที่เฉียงนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของโช้คให้มากขึ้นนะครับ ลดระยะการชดเชยจากตัวปีกนกลงนะครับ ทำให้โช้คเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น เราปรับจูนโช้คตัวนี้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับรีวาใหม่นะครับง่ายๆ ตัว strut สปริงด้านล่างเราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า ของเดิมมันเนี่ยมันเป็นถ้วยใหญ่เนาะมันไม่สามารถที่จะโหลดได้แน่นอนครับผม ถ้วยใหญ่ขนาดนี้ใส่เข้าไปสปริงก็ยกสุด preload มันมีค่อนข้างเยอะครับ เราเลยต้องทำเบ้าสปริงล่างใหม่นะครับ รวมทั้งปรับระยะอะไรทุกอย่างใหม่จัดองศาอะไรใหม่หมด แต่กันโคลงไม่ใส่นะครับผม เราไม่ใส่กันโคลงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูว่า โช้ค Profender ด้านหน้า Tune Series ด้านหลัง Bypass ไม่ใส่กันโคลงเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะติดอยู่หลายอย่างนะครับ นอกจากตัวเบ้าโช้คเดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราขยับออกมาสร้างใหม่แล้วนะครับ ตัวตัว bump แรงกระแทกปีกนกนะครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าโช้คเราเนี่ยกระบอกค่อนข้างใหญ่ มันติดนะครับ เราต้องตัดออกเนาะเราไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่าเราจะมาใช้ bump ที่โช้คแทนนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นตัวท็อปสุดเช่นกันครับ เป็น Profender Bypass นะครับ แน่นอนครับเป็นของตัวสูงนะครับ เราต้องทำการดัดแปลง modify หน่อยเพื่อให้ลงกับรถตัวเตี้ยนะครับ มาดูกันครับผมการติดตั้งนะครับ ระยะการทำงานถูกต้องนะครับโช้ค Bypass เนี่ยระยะลูกสูบสำคัญมากครับ ถ้าลูกสูบอยู่ผิดตำแหน่งจากโช้คดีๆ กากทันทีครับกลายเป็นโช้คที่ขับไม่ดีทันทีนะครับผม แต่เราจัดการให้ทุกอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรการออกแบบโช้คแน่นอนครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ทดสอบกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ไม่มีกันโคลงกับโช้คตัวท็อป Profender สี่ต้นเอาอยู่หรือเปล่า ไปดูครับ ด้านหลังเป็น Profender Bypass นะครับ ด้านหน้าเป็น Tune Series คือเรียกได้ว่าท็อปที่สุดของ Profender ในรถ Dmax ตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งในรถตัวเตี้ยเนี่ย Profender ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำให้ตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นงาน Modify นะครับ บอกได้คำเดียวว่านุ่มนวลแล้วก็สบายมาก นิ่งครับ ไม่มีโยกเลยครับผม คันนี้บอกเลยว่า ด้านหน้าไม่ได้ใส่กันโคลงนะครับ เรามาทดสอบด้วยการถอดกันโคลงออกก่อนนะครับ อ้าวลองขับดูนะครับ นั่งสบายมาก ข้างหลังนี้ครับ
โคตรสบายเลยครับ
สบายมากนะครับ ข้างหน้าก็สบายมากเลยครับ อ่าลองดูเราจะเข้าโค้งอะไรกันนิดนึงนะครับ คนขับเป็นไงครับ นิ่งไหมโค้งไหม
นิ่ง ไม่โกง นิ่ง
นิ่งเลยนะครับ
ครับผม
อ่าลองเข้าโค้งดูครับผม ตอนนี้ความเร็ว แปดสิบ นะครับ แปดสิบเข้าโค้งครับ
ผมหักศอกนะครับผม
เหลือกินครับ กันโคลงไม่ต้องใช้
ยอด
โอ้
โอ้
ย
ย
กันโคลงกันโคลงไม่ต้องครับ กันโคลงไม่ต้องเลยครับ เมื่อกี้ แปดสิบ เก้าสิบนะครับ
แปดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ นะครับ เข้าโค้งนะครับ โชคดีๆนะครับ แล้วก็องศาโชคเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการช่วยรับแรงกระแทกนะครับ คันนี้คือเราจัดองศาโชคให้ใหม่นะครับ นี่ครับไม่มี
คนบองเลย
ไม่มีโยกเลยครับ ไม่มีโยกเลยครับ
เดี๋ยว คนบองเลย
แต่เมื่อกี้
ขนลุกกันแล้วนะครับ ขนลุกกันแล้วนะครับตัวนี้
ได้ไหม
ไม่
อย่าลืมนะครับ
ไม่อ่อน
คันนี้ไม่มีกันโคลงครับผม โช้ค Profender สี่ต้นนะครับ
ไม่มีการโกง
ด้านหน้า Tune Series ด้านหลัง Bypass รีวาลปรับจูนใหม่โดย BajaRacing ครับ ชมกันต่อครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวเสร็จจากการทดสอบเดี๋ยวเราผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าด้านล่างเราทำอะไรไปบ้างนะครับ นิ่งมาก นิ่งกว่ามีกันโคลงอีก
คนหน้าพองมาแล้วนะ
โอ้ซับแรงกระแทกได้ดีมากครับ อันนี้โค้งหักศอกครับผมจะได้มีรถคันข้างหน้านะครับ อ๋อหยับหยับหน่อยหยับหยับหน่อย นิ่งมากครับ ไม่มีโยก ไม่มียวบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อจ้าโอเคครับ ลองโดดสะพานดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไงล่ะครับ ทีเดียวนุ่มๆ สบายๆครับผม
วันนั้น โรเนี่ยแบบเดียว
ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ในการโดดสะพานนะครับ ลอยนะครับ ด้วยเขาโค้งอีกทีครับ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ
สองสอง
นิ่งครับ ไม่มีโยก นี่ดูสายห้อยครับ นี่ไม่เป๋เลยนะ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยคันนี้นะครับ เข้าโค้งแบบมั่นใจมากครับผม
นี่ครับ
อืม นิ่งกิ๊บครับผม โอ้โคตรนิ่งนะครับผมความเร็วหนึ่งร้อยนะครับความเร็วหนึ่งร้อย ไม่มีกันโค้งครับผม
คนบอก คนบอกเหมือนนั้น
ส่งกูนี่
เนี่ยครับคนขับคนขับกับคน
คนหนึ่งร้อย
ร้อย
กับคนนั่งหลังคนคนพองมาแล้ว
คุณพงเลยแล้ว คุณพงเลยแล้ว
คนพองนะครับคนพองแล้ว
โอ้ยส่งกูนี่
โอ้ยเอาแล้วครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยนะครับความเร็วร้อย
ความเร็วร้อยหนึ่งโอ้
ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับไม่มีโยกเลยนะครับ
คนหน้าพ่อเลย
ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับผมสบายๆไม่ต้องมีกันโคลงครับโช้ค Profender สี่ต้นแต่เป็นตัวท็อปสุดของ Profender นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองอทางไกลกันนิดนึงนะครับ
กดพงทำไมแล้วนะ
ตรงนี้มีโพรงเลย
แต่เนี่ยแต่ว่านะ นิ่งเลย
นิ่งนะครับนิ่งๆเนียนๆดูสายห้อยนะครับ ไม่โยกไม่แกว่งเลยนะครับ สบายๆเลย
นี่แค่สายสิญจน์นะ
<laughs> ทดสอบ ใช้ความเร็วนะครับ สบายครับผม ตอนนี้ความเร็วร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสี่สิบนะครับ นิ่งมาก
มีโพรงเลย
ไม่มีโครงเลยนะครับไม่มีอาการโครงเลยมีแต่ความนุ่มสบายนะครับ นิ่งมากนะ นิ่งมากครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับการขับขี่ไปอีกสักหน่อยนะครับ ช่าง สายว่างมุดได้ไหมมุดไปเลยเดี๋ยวเราพอถึงนี้ ไป
สั่นเลย
ไปเลย นุ่มเนียนสบายมากแล้วก็ นิ่งมากหนึบมากนะครับไม่มีกันโคลงยังนิ่งได้ขนาดนี้นะครับ สบายสบายครับผม
ข้างหลัง
นุ่มๆเนียนๆแล้ว
โป่งอะไรละ
โอ โอเคถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ครับผม เป็นไงบ้างครับผม จากการที่เราไปทดสอบมาแล้ว เป็นไงบ้าง ไม่ใส่กันโคลงโช้ค Profender เอาอยู่แน่นอนครับ ทั้งเรื่อง เพราะเรื่องโช้ค สองจุดห้า ที่มีหน้าตัดขนาดใหญ่มีแรงต้านเยอะนะครับทำให้รถมีความหนึบอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ บวกกับการรีวาล์วและองศาโช้คที่เราจัดไปให้นะครับทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัว กันโคลงก็เลยไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่รถทุกรุ่นต้องไม่ใส่นะครับ ถ้าเป็นโช้คตัวอื่นๆ แนะนำว่าใส่เอาไว้นะครับ ใส่ไว้ดีแล้วครับ แต่ว่าโช้คตัวนี้โช้คมันสามารถที่จะรับหน้าที่ตรงนี้ได้เพียงพออยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรมีอะไรใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม